อ่า ครับในฐานะที่เป็นผู้จัดใช่ไหมครับ
ผู้ประกอบการ
เป็นผู้ประกอบการค่ะ
เอาผู้ประกอบการเอ่อท่านมีความเห็นยังไงครับ การจัดงานในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะของผู้ประกอบการ เพราะว่าด้วยที่เราผ่านมาเนาะเราเจอวิกฤต ที่ซบเซามานานนะคะแล้วก็
ค่ะ
คราฟต์ร็อกเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นของจังหวัดสระแก้ว ก็เลยเป็นการรวมตัวของผู้ประกอบการทั้งจังหวัดสระแก้วในหลายๆอำเภอที่มารวมตัวกันนะที่ตลาด
ค่ะ ค่ะ
ชั่วคราวนะคะหลังบิ๊กซีนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ เราได้มานัดเจอกันได้มาจับจ่าย
ค่ะ
ซื้อของกินของใช้นะคะในตลาดแห่งนี้นะคะ ก็เราในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีฤกษ์งามยามดีที่เราจะ ลุยต่อไปใน ฐานะที่เราเพิ่งเปิดประเทศออกมานะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณทางททสำนักงานนครนายกมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่มาจัดงานที่นี่นะคะ
ค่ะ
ที่สระแก้วนะคะยังไงก็ฝากงานนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันค่ะ
คาดว่าจะมีครั้งต่อไปครั้งที่สาม
ครั้งที่สามก็จริงๆแล้วการจัดงานเนี่ย ผลตอบรับดีมากๆตั้งแต่ครั้งแรกจนมาครั้งเนี้ยแป๊บเดียวเต็มตลาดไปหมดแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
คาดว่าครั้งที่สามนี้น่าจะเร็วๆวันนี้แน่นอนค่ะ ยังไงก็ททสำนักงานนี่เตรียมให้เราแล้ว
ค่ะ ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อธีมงานไป
ก็จะไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าว่าเหตุการณ์นะตอนนั้นกระแสไหนมาแรงเราก็จะจับกระแสนั้นเข้ามานะคะทำให้เป็นที่ดึงดูดกับนักท่องเที่ยวที่จะมาจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ก็คือข้อมูลที่นะครับที่ เดินได้นะครับ
ร่มลมตก